นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอโอกาสคณะสงฆ์ ขอเจริญพรญาติโยมผู้ประพฤติปฏิบัติ ผู้สนใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปให้ท่านทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจ ให้เป็นกัลยาณกุศล โดยการวางมือไว้ที่ ตักแล้วก็สงบสำรวมเคารพในธรรม อย่าได้ส่งจิตให้เป็นอกุศล ขณะที่แสดงธรรมนั้น ให้เราทั้งหลายได้ไม่เคารพผู้ฟังก็เคารพในธรรม เพราะว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมเกิดขึ้นแก่เราเอง เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ เป็นผู้ ที่ได้ชื่อว่าสาวก สาวกนี่เป็น สุธาตุเป็นเป็นความฟัง ลงนวุปัจจัยแปลงนวุเป็นอากะเป็นนามกิจ สำเร็จรูปเป็นสาวโก สาวโกจึงแปลว่าผู้ฟังเพราะเป็นนาม เดี๋ยวนี้ สาวกในที่นี้ก็แทบจะไม่มี หาคนฟังธรรมะ ได้ไม่กี่คนในจังหวัดหนึ่งหนึ่งหาได้ไม่กี่คน ส่วนที่เราฟังสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเศร้าหมอง ที่ทำให้ชีวิตของเราตกอับทำให้ชีวิตของเรามี ความทุกข์เป็นเบื้องหน้านั้นมีเยอะมาก จึงปัจจุบันเนี่ย ไปดูข้อมูลของธนาคารกสิกรไทย ปีนี้สั่ง โทรทัศน์สีเข้ามา รู้กี่ล้านเครื่อง ทีวีจอบงจอแบน สั่งเข้ามาเพื่อปิดหูปิดตาตัวเอง ปิดหูอินทรีย์ของเราถูกมอมเมาย้อม จิตของเราถูกย้อมตาของเราถูกย้อมหูของเราถูกย้อม ย้อมตัวเอง ในโลกที่สงครามการสื่อสาร การสื่อสารทำสงครามแข่งแย่งชิงตลาด จึงงัดยุทธวิธีกลวิธีต่างๆนานามามอมเมาประชาชน บริษัทการสื่อสารในโลกนี้เป็นพันๆบริษัท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประเทศเสรีนิยม โดยเฉพาะประเทศอเมริกา บริษัทการสื่อสารเหล่านี้จะได้รับการสนับสนุนจาก บริษัทใหญ่ๆซึ่งเป็นพ่อค้าเป็นนายทุน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง บริษัท บริษัทเหล่านี้จะมุ่งหน้าทำอยู่หลายเรื่อง ในเรื่องเหล่านั้นก็คือเรื่อง สำนักข่าวการสื่อสาร สำนักพิมพ์นิตยสาร เครือข่าย โทรทัศน์เครือข่ายเคเบิลทีวีเครือข่ายอินเทอร์เน็ต รายการโทรทัศน์ รายการโชว์รายการกีฬา โรงภาพยนตร์บริษัท ถ่ายทำภาพยนตร์แล้วก็ผลิตและจำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องเพลง ความสนุกสนานเหล่านี้เขาไปปิดหูปิดตา ประชาชน มีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบนี้ครึ่งโลก ของเงินจำนวนนั้น แล้วทีนี้จิตของพวกเราเนี่ยไปผูกไปมัดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมาก จนกลายเป็นสิ่งเสพติดเป็นสิ่งคุ้นเคยเป็นสิ่งชินชา จิตของเราไม่ได้รับการฝึกฝนเป็นผู้ห่างไกล จากศาสนาเป็นผู้ห่างไกลจากหลักธรรมคำสอน เป็นผู้ไม่มีโอกาสเป็นผู้เสียโอกาส แต่มาอยู่ที่วัดเนี่ย ก็ยังไม่มีโอกาสได้ดูโทรทัศน์ คิดว่าสักปีจะหาเวลาถ้ามี ถ้าไม่มีก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าตนเองจะตาย ว่าจะหาบางปีอาจจะดูโทรทัศน์เต็มๆสักปีหนึ่ง การดูมันก็มีที่เอาถ้าเราดูเป็น เพราะมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะแฝงมาในสิบ สิบบริษัทที่นับมา สิบอาชีพที่นับมาเมื่อกี้ หนึ่งในจำนวนนั้นคือบริษัทโฆษณา บริษัทโฆษณาเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ เขาจะหาเทคนิคในการชวนเชื่อ ทำให้ล้างสมองคน ให้ได้เพราะมันเป็นยุทธวิธีหรือว่าเป็นกลยุทธ์ของการค้าขาย พวกเราจึงตามไม่ทัน ลูกหลานของเรามีส่วนไปจากตรงนี้ ที่เขาไม่ได้อยู่ในร่องในรอยของศีลธรรมที่เขาว่ายากสอนยากเนี่ย เราก็พลอยบ่น เพราะเวลาที่นักเรียนอยู่โรงเรียนนั้นมีไม่กี่ชั่วโมงแต่เวลาที่นักเรียนอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับโทรทัศน์ อยู่กับสิ่งที่เขาเสพที่นานกว่า สมัย ใดก็ตามที่ ค่านิยมในเรื่องนี้ กระพือโหมขึ้นมา โลกของเราแต่ละยุคแต่ละยุคก็จะเปลี่ยน พึบพับพึบพับพึบพับ ปัจจุบันในโลกกำลังมีความสนุกสนานอยู่กับเรื่องบันเทิง ในรูปแบบลักษณะต่างๆ เรื่องธรรมะเรื่องกฎเกณฑ์ของชีวิตเราจึงไม่ค่อยไม่ค่อยสำเนียกเท่าไหร่ เสียดายการบริหารเวลาของเรา นี่คือหนึ่งในจำนวนนั้น ดังแม่ใหญ่ ซึ่งก็อายุผ่านมาจนป่านนี้แล้วบางทีผมไม่เหลืองอกงอกทุกเส้นแล้ว บางเจอกระเว้ายากยาก บอกให้นั่งกับกลมโก้กลมโก้อยู่นั่น เป็นยังบอกยากบอกซ่าบอกมึนเอาแท้ บอกว่าได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วเอามึงอยู่นั่นละ จักสิให้แล้วยามใดชีวิตของเรามันก็ไม่ก้าวหน้าแล้วไม่เป็นแบบไม่เป็นแผน ถ้าใครโกรธพูดคำนี้นั่นสิเท่าหัวเกา เท่านักไปอีก ในธรรมบทภาคสี่เรื่องแรกพระราธะบวชตอนแก่ มีองค์เดียวในประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นองค์แรกที่บวชด้วยวิธียัตติจตุตกรรมวาจามีพระสารีบุตรเป็นอุปชฌาย์ พระพุทธเจ้าถามว่าสารีบุตร อันเตวาสิกของเธอสอนง่ายไหม สอนง่ายมากพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ตัดเรื่องคนบวชเมื่อแก่เนี่ย ยากที่จะเป็นพหูสูตรได้ยากที่จะสอนง่ายได้ส่วนมากจะเป็นผู้ว่ายากสอนยาก จะเป็นบุคคลผู้มีสติปัญญาฟั่นเฟือน ตรงนี้ถ้าได้ยินพระพูดอย่างนี้ถ้าได้ยินพระชี้ช่องอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า อิ เทนังวะ หัวข้อมัน ในคาถาตรงนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า ให้มองว่านั่นคือผู้ชี้ขุมทรัพย์ ผู้ชี้ขุมทรัพย์ ตมาเนี่ยเป็นนักเรียนก็ได้ไปคอยครู เป็นครูก็ได้ไปคอยนักเรียน นี่คือนิสัยตั้งแต่เกิดมา ไปกรรมฐานป่าไหนป่าไหนก็ตามถ้าเป็นลูกกรรมก็ได้ไปคอยอาจารย์กรรม ถ้าเป็นอาจารย์กรรมก็ได้ไปคอยลูกกรรม ไอ้ที่จะไปหลังเขานั่นอย่าไปหวังเลยถ้าเออยกเว้นถ้าไม่เห็นมาจริงๆแสดงว่าตายแน่นอน นั่นคือคือนิสัยมันฝึกจน ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่น่าจะเกินที่ห้าที่หกไปแล้วล่ะเนี่ย แต่บางทีส่วนมากก็ มันเราต้องสปีดตัวเราเองนั่นเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมนะเราอย่าไปมองข้ามเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันชิน เมื่อคืนจำได้ไหมพูดแวะคำหนึ่งเรื่องสันดาน สันดานนี่ไม่ใช่คำด่ากันมันเป็นภาษาบาลีชั้นสูง สันตาโน คำคำนี้ถึงเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังละไม่ได้ ปุถุชนก็ละไม่ได้ พระอรหันต์ก็ละไม่ได้ มันไม่เหมือนกิเลสไอ้กิเลสนี่ละได้แต่สันดานนี่ละไม่ได้ มันแปลแบบเดียวกันกับคำว่าปฏิสนธิ ปฏิสนธิแปลว่าสืบต่อ สิ่งสืบต่อ สันตาโนหรือสันดานตัวนี้ก็แปลว่าสืบต่อเหมือนกัน บางคนบางคนติดนิสัย หยาบแต่ใจดีแต่ติดนิสัยหยาบ ก็จะติดอยู่เรื่อยไปมันมันแกะไม่ออก มันแก้ยากมันเป็นสันดานมันไม่เหมือน ไม่เหมือนสันดอน สันดอนเนี่ยแก้ง่ายสันสันดานแก้แก้ยากเขาว่าอย่างนั้นสันดอนคือเรื่องของกิเลส มันมันนอนเนื่องอยู่หลวงหลวงพ่อสารีบุตรเนี่ย บรรลุอรหันต์แล้ว เดินไปเจอน้ำเนี่ยโดดความจอดเลยได้เรา บ่ได้ไปคอยยางล่มคือองค์อื่นเลย นั่นคือสันดานแก้มันแก้ไม่ได้ท่านเคยเกิดเป็นลิงมา ขนาดหลุดพ้นจากกิเลสแล้วเนี่ย แต่มันแก้ไม่ได้ เศรษฐีก็มองอยู่ข้างบน เห็นหลวงพ่อสารีบุตรยางมา มาหอดมองน้ำมองนั้นนั่น แล้วกระโดดขวมเลยแล้วบ่คอยลงยางไปแล้วบ่ เศรษฐีก็เลยแน่มาโอ้นั่นคือการบ่สำรวม ก็เลยบ่ให้ผ่าเตรียมผ่าว่าให้หลวงพ่อสารีบุตรเอาไปให้พระเทวทัต เพราะว่ามองว่าหลวงพ่อสารีบุตรนี้ไม่สำรวม นั่นคือเป็นสันดานของท่าน มันไม่ใช่คำด่ากัน ถ้าเป็นคำด่ามันต้องเพิ่มมาอีกคำหนึ่ง บักสันดานบดี อ่าแต่คำบดีเนี่ยจังแม่นคำคำด่าคำสันดานซื่อๆเนี่ยยังไม่ได้แปลไม่ดีไม่ชั่ว มันสิ ลักหนีแต่คืนนี่จะบ่นอ น้ำตาตกในอาจารย์ด่ากู <laughs> อาจารย์ด่ากูกูเฒ่าแล้วก็ยังมาด่ากูอยู่ เรื่องเวลานี่ฝึกให้มันได้ เรื่องเวลานี่ แล้วก็การ control เวลาเนี่ยก็เหมือนกัน มันจะต้องใช้เสียงเหมือนทหาร เข้มข้นเด็ดขาดถึงเวลาใครมาไม่มาเป๊ะๆอืม อันนั้นคือระบบของมัน ถ้าเป็นผู้ control เวลานะ มันจึงจะสามารถนั่นได้พุทธเจ้าพูดไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดเกี่ยวกับเรื่องการเคารพเวลา มาคโนโมคโน มาโว อุปจคา อย่าให้ขณะล่วงท่านทั้งหลายไปเลย อ่าอันมีมีส่วนนะบริษัทเขาตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารเวลาขาย เห็นมอซองเจ็ดสีนี่ ซองเจ็ดสีนี่โฆษณาไว้กว่าทุกช่อง ขณะที่ว่า บางช่องนี่ยังเผลอได้เด้ เลทไปหนึ่งวินาทีแต่ช่องเจ็ดสีนี่ไม่ยอมเลท ไม่พลาดเลย มันกดนี่ไวขนาด เวลาเขาจะขายยาเนี่ยสมมติว่าถ่ายทอดฟุตบอลเนี่ย สมัยอยู่กรุงเทพมันเคยดูดูดูทีวี เมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ย พอลูกบอลออกปั๊บเนี่ยมันปุ๊บเลยไม่เผลอเลย บางบางช่องก็ยัง จนกลัวเขาสิแลนไปเก็บฟุตบอลก็ยังพ้นกดโฆษณา แต่ช่องเจ็ดสีนี่ลูกบอลออกยังไม่พ้นขอบสนามกดปุ๊บมันไวมาก นั่นคือเขาเวลาสำคัญของเขาเป็นเงินเป็นทองของเขาพวกนี้เป็นการขายขายเวลาอยู่กับเวลาเวลาเป็นตัวกำหนด พระพุทธเจ้าแล้วจังหวะทุกวินาทีมันมีความหมาย อืมมันจะมีความหมายกับชีวิตเรา อันแม่นว่าเออมาประพฤติปฏิบัติจังสี่ เฮา ตั้งใจฟังเอาแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามครูบาอาจารย์เพิ่นบอกโอ้ยคนคนนั้น เกิดศาสนาสิจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อันนี้ไม่ใช่เอาสวรรค์มาฉกนรกมาขู่นะจะบอกให้ อย่างบางทีนี่ เราให้แต่คนอื่นเชื่อเราเราไม่เชื่อคนอื่น มันมีส่วนอยู่เด้ ซึ่งเมื่อนี่พ่อแม่สอนลูกบ่ได้ย้อนว่าเฮาก็บ่เชื่อฟังพ่อแม่คือกัน เฮาอยากให้นักเรียนดีสมมติว่าเป็นครูลางเทื่อเฮาเองสมัยเป็นนักเรียนเฮาก็บ่เชื่อคือกัน คนคนหนึ่งปัจจุบันก็ยังบวชมหาปีชาเนี่ย ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นวิสัน อยู่ที่แอตแลนตา แกบอกว่ามองเห็นครูไม่ได้ห้องไห้เพิ่นนี่ แน่เหม็นครูคนไหนก็สั่งกันหัวเป็นครูแกห้องไห้มันคือถอดความหลัง บวชในฤดูร้อน แม่ก็จับบวช ขอร้องให้บวชทั้งกราบ ใช้คำนี้เลยวันเถาะ อยากให้ลูกบวชแน่นฤดูร้อน มันมีพระองค์หนึ่งประเทศเรื่องบุญคุณพ่อบุญคุณแม่บุญคุณครูบาอาจารย์ โอ้ยเรา นั่งเป็นเณรนั่งห้องไห้น้ำตาไหล มันไปต่ำส้นใจเราจังไหนบุญ คือเห็นตอนสมัยเจ้าของเป็นนักเรียนมัธยม นักเรียนใหญ่ๆเป็นผู้บ่าวแว่งบ่าวเนี่ย แม้แต่ครูผู้ยิ่งออกมาในห้องห้องไห้ออกไปเลย ดื้อแห้งดื้อจน มันดื้อแห้งอีหลี ที่นี่ พอแกมาบวชก็ได้ฟังเรื่องบุญคุณของครูบุญคุณของพ่อของแม่ ทุกวันนี้ก็จะทำใจได้หรือเปล่าไม่รู้ แกเป็นพระอยู่ในชีวิตผ้าเหลืองนี่มองเห็นครูไม่ได้ก็จะคิดแบบถึงความหลังเนี่ย แกสงสารครูแกว่า ผมจะบูชาคุณของครูได้ ด้วย ชีวิตนักบวชของผมนี่แหละอาจารย์พูดกับอาตมา แกบอกว่าแกจะบูชาคุณของครูด้วยผ้าเหลือง ไม่งั้นผมคงลบล้างบาปไม่ได้ เคยเป็นคนดื้อเคยเป็นคนไม่เชื่อไม่ฟัง สุมือเราก็ เป็นนักสอน เป็นนักบวชบวชมาตั้งสิบ ห้าสิบหกปีแล้ว ทั้งชีวิตบวชตอนเป็นเณร ตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรมคืดฮอดบุญคุณพ่อคืดฮอดบุญคุณแม่คืดฮอด บุญคุณครูบาอาจารย์สอนมาคืดฮอดบทอันตอนเจ้าของไปกันแกล้งครูไปดื้อจังสันน้ำตาแล้วก็ไหลออกมา มันมันมีผลนะเดี๋ยวนี้มันมีผลเขาเรียกว่า อะถะกัมมะวิวัตเตนะโสวิลุตโตวิลุมปติ ด้วยความหมุนเวียนแห่งกรรมเนี่ย สำคัญเรื่องนี้ อังกรรมบางอย่างมันให้ผลทางจิตกรรมบางอย่างให้ผลทางเนื้อหนัง กรรมบางอย่างให้ผลตามกาลกรรมบางอย่างให้ผลในชาตินี้กรรมบางอย่างให้ผลชาติต่อๆไป เกี่ยวกับเรื่องกรรมนี่ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ชาวพุทธแล้ว แต่บางทีเราทำตัวไม่เหมือนกับคนชาวพุทธ ไปเชื่อเรื่องเคล็ดเรื่องลางเรื่องโชคอะไรต่างๆโชคชะตาวาสนา บางทีเป็น เราเรียนจบมาถึงมีปริญญา บางทีไปเชื่อเรื่องไม่เป็นเรื่อง เดี๋ยวนี้มีสมาชิกเข้ามาบางหมู่บ้านก็มากล่อมให้ไปเข้ากลุ่มโยลี ไปนับถืออะไรนอกพุทธศาสนา เจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวจะลำดับให้ฟังวันนี้ว่าสำคัญมันอยู่ระดับไหน ไล่ลงมาจากพระพุทธเจ้า สำคัญอันดับหนึ่งนะหนึ่งพระพุทธเจ้าไปเลคเชอร์จดไปเลย อันดับสองคือพระปัจเจกพุทธเจ้า อันดับสามคือพระอรหันต์ อันดับสี่คือโพธิสัตว์นี่อยู่ระดับสี่เนี่ยเราไปนับถือระดับสี่นะไอ้ที่ไปวิ่งวิ่งวิ่งหากันเนี่ย ไปนับถือเจ้าแม่กวนอิมไปนับถือ โยลงโยเลนี่นี่อยู่อันดับสี่เนี่ย ยังไม่ได้เทียบเท่าพระอรหันต์ด้วยซ้ำไป มันยังพระอรหันต์คือผู้หลุดพ้นจากกิเลสแล้วแต่โพธิสัตว์ยังเป็นผู้บำเพ็ญอยู่ ที่สำคัญคือโพธิสัตว์ กวนอิมนั่นเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ที่เราเห็นงามๆเหยียบหัวมังกรรูปเหยียบหัวมังกรนั่น นั่นแหละคือผู้ชาย คือเข้าไปถึงประเทศจีนเนี่ย เจ้าหญิงประเทศจีนนั้นป่วย <coughs> แล้วทีนี้ก็ หาคนรักษาไม่ได้โพธิสัตว์ก็สงสาร บังเอิญว่าเขามีกฎมนเทียนบานว่า ผู้ที่จะเข้าไปรักษาเจ้าหญิงนั้นต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น จึงจะเข้าไปในนั้นนะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นขันที โพธิสัตว์ก็เลยปลอมเป็นผู้หญิงเข้าไป ปลอมเป็นผู้หญิงเข้าไป ในวังก็ไปรักษาเจ้าหญิงหาย พอรักษาเจ้าหญิงหายก็เลยไม่ไม่กลายร่างกลับมาเป็นผู้ชายดังเดิมอีก ก็เป็นผู้หญิง เขาเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมกวนอิมนั่นแหละคืออวโลกิเตศวรแล้วนั้นโพธิสัตว์ ใครอยากเห็นรูปเป็นผู้ชายไปดูที่สวนโมก ไอ้ที่อยู่บนยอดเสา แล้วก็มีแขนกุดครั้งหนึ่งอ่ะ นั่นแหละรูป ที่เป็นเพศผู้ชายอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์นั่นน่ะปางนั่นน่ะ แต่ว่าพอกลับเป็น ผู้หญิงคนก็มองเห็นว่าเออมันงามก็เลยทรงไว้ปัจจุบันก็ปั้นรูปนั้นมาสร้างลัทธิขึ้นในเมืองไทยเยอะแยะ เหมือนเครือข่ายใยแมงมุมหาเงิน ไปนับถือยิ่งพวกโยลงโยเลนี่ เบาไปกว่านี้อีกหมายความว่าไกลไปกว่าไอ้ที่นับมานี่ ลัทธิเจ้าแม่กวนอิมนี่ก็ยังยัง ก็ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่แต่ถ้าพวกโยเรพวกพลังจักรวาลพวกนี้ไกลสุดกูแล้วพวกนี้ เราต้องให้เข้าใจหลักการในทางพุทธศาสนาของเรา ว่าสำคัญอันดับหนึ่งนั้นคือพระพุทธเจ้า เราจะไปกราบอันอื่นนอกจากพระพุทธเจ้า อันดับที่สองรองลงมาคือพระปัจเจกพุทธเจ้า อันดับที่สามนี่คือพระอรหันต์ อันดับสี่นี่นี่ที่พากันวิ่งหาอยู่นี่ วันนั้นรถไปตก หน้าฝนปีที่แล้วจะไปรับสมาชิกอยู่บ้านที่อาตมาอยู่มีสมาชิกอยู่ครอบครัวหนึ่ง ไอ้ถนนตรงนั้นมันก็แปลกนะทางก็ตรงๆก่อนจะถึงวัดอาตมานะ รถก็ไปวิ่งลงถนนตรงนั้นไม่รู้กี่คันแล้ว ทางตรงๆนี่แหละแต่มันไปวิ่งลงถนนเอาดื้อๆตรงนั้น หลายคันแล้วสี่ห้าคันแล้ว บางคนก็แปลกเอ๊ะมันเป็นภาพลวงตาบ่ไปหอนั้นคือจะเป็นทางโค้งบ่บางคนก็สันนิษฐานต่างๆกัน แล่นมาดีๆแล้วเขาก็แน่เห็นอยู่เลยมาเลี้ยวเอาลงบนนั้นน่ะ เลี้ยวลงถนนบ่ทนจะไปดึงรถบนนั้นขึ้น แต่ก่อนเนี่ย ทำไมแต่ก่อนเนี่ยทางตัวนั้นมัน มันเป็นทางเก่าทางเกวียนลัดป่าช้ามาตรงนั้นก่อนจะเข้าวัดอาตมาน่ะ สมัยไปนาก็เคยเห็น ได้ยินแต่อาตมาไม่เคยเห็นหรอกหลายคนเห็นตรงนั้นบอกว่ามีคนเดินข้างหน้า คนเดินข้างหลังบ้างที่ผมยาวๆเอาขาห้อยกิ่งไม้แล้วก็เอาหัวลงมาเห็นเคยเห็นเรื่อยบ่อยๆ แต่เรื่องนี้มันโล่งหมดแล้วแต่ว่ารถก็ยังไปวิ่งลงถนนตรงนั้นอยู่ พวกโยเลก็เข้าไปขนกันมาไปก็ไปวิ่งลงตรงนั้นอีกแหละ พอดีวันนั้นเขาลงมาช่วยทำโรงครัว หลายคนด้วยกัน ถึงยี่สิบคนมั้ง ชาวบ้านลงมาช่วยทำโรงครัวหลังหลังหลังเก่า เขาก็วิ่งมาหาคนบอกไปช่วยเอารถขึ้นหน่อยรถใครก็เลยถาม เขาบอกว่าพวกโยเลเขาจะมารับสมาชิกเขาไป อ้าว อาตมาก็เลยประกาศจับไม้เนาะมีเครื่องแห้งอยู่เครื่อง พวกเราชาวพุทธ ไปช่วยดึงรถโยเลขึ้นหน่อยประกาศดังๆเป็นเชิงว่าให้เขารู้ว่าตอนนี้พุทธช่วยแล้ว โยเลเนี่ยมันไม่มีน้ำยาน่ะพูดโดยเนื้อในว่างั้นเถอะ พวกเราชาวพุทธตอนนี้ไปช่วยโยเลเขาหน่อย ช่วยพลังจักรวาลเขาหน่อย ขนาดมีพลังอะไรยังช่วยไม่ได้ยังวิ่งตกน้ำ ชาวพุทธเราก็เลยไปช่วยรถ ปิกอัพคันหนึ่งมันจะไปเหลืออะไรคนตั้งยี่สิบคนหามขึ้นเลย หามขึ้นเลยมันวิ่งลงนิ่งๆนะไม่แต่ไม่มีคันไหนคว่ำวิ่งลงนิ่มๆลงไป ห้าหกคันแล้วตรงนั้นนะ ครั้งหนึ่งก็อาตมาเห็นกับตาเป็นรถหกล้อก็ยืนมองดีๆอยู่วิ่งมาวิ่งมามาถึงตรงนั้นก็เลี้ยวลงเลี้ยวลงเฉยเลยตรงนั้น เอ๊ะมันคือแปลกแปลกอยู่ถนนตรงนี้ นี่คือที่เรายกตัวอย่างให้ฟังข้างข้างเบื้องต้นนี้เพื่อจะให้เราทราบว่าที่พึ่งแท้ถาวร สูงสุดเรียกว่าการสร้างความเข้าใจในหลักพุทธศาสนานั้น เราจะพึ่งอะไรแล้วก็พึ่งตรงไหน นะ จัดลำดับให้ดูแล้วนะ ที่นี่พุทธเจ้าท่านก็สอนสเต็ป ชาวพุทธถ้าเป็นพระนี่เริ่มจากศีลสมาธิปัญญาสูงขึ้นไป ถ้าเป็นฆราวาสก็ทานศีลภาวนา นะสเต็ปมัน แต่ว่าถ้าพุ่งถึงหลักปัญญาเรียกว่าความเชื่อนี่ท่านพุ่งไปที่ ให้เชื่อ หนึ่งเชื่อในศักยภาพของตน เชื่อในศักยภาพของตนนี่เขามีภาษาเรียกทางเทคนิคว่า กัมมัสสกตาศรัทธา ตถาคโตโพธิศรัทธา เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กัมมัสสกตาศรัทธาคือเชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของตัวเอง อย่าไปเชื่อนอกหลักยังอย่าไปแห่เขาตัว แล้วนี่โหรนี่ก็ยังมาเป็นเครื่องมือหนึ่งของรัฐบาลฝ่ายค้าน ทั้งรัฐบาลมั่งฝ่ายค้านมั่งโหรคนนี้เป็นเครื่องมือของรัฐบาลโหรคนนี้เป็นของฝ่ายค้าน เบิ่งหม้อโค่นกันทั้งหม้อ เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลได้ด้วย ซุ่มโมเลนไฟ ซุ่มนี่เป็นโหรฝ่ายค้าน ซุ่มเบิ่งดวงโดยนับเลิกนี่เป็นเครื่องมือของฝ่ายรัฐบาล หมอหนึ่งมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเป็นเครื่องมือหมอหนึ่งมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเป็นเครื่องมือ หมอนั่นเบิ่งว่าเออดวงรัฐบาลนี่ตกแล้วว่าซั่น เครื่องมือหมอรัฐบาลหมดมาขีดไปขีดมาโอ้ ตกก็จริงแต่มันมีตัวซอยแน่เห็นไหม <laughs> วิธีการ <laughs> มีตัวซอย เหมือนเกมเศรษฐี มันก็เป็นอย่างนี้ ก็เลยเอาโหรมาเป็นเครื่องมือซะด้วย เนี่ย ตกลงก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้พลอยเป็นเครื่องมือทำร้ายกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงมีหลักไว้ให้เชื่อว่าเราจะต้องเชื่อในภูมิปัญญาของเราเอง วันวิสาขบูชา ยูเนสโกเขาประกาศให้เป็นวันสำคัญของโลก ปีที่แล้วก็ไปประชุมแต่มาไม่ได้ไปร่วมอยู่ที่วอชิงตันดีซี แต่ว่าเขาประชุมกันอยู่ที่นครนิวยอร์ก สำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติ ก็พอดีไปร่วมงาน อยู่ที่วอชิงตันดีซีก็เลยไม่ได้บินไปร่วม เขาเปิดโอกาสให้ชาวพุทธเราเนี่ยไปแสดงนิทรรศการ ทุกประเทศ พุทธจากศรีลังกาพุทธจากประเทศทิเบตพุทธจากประเทศภูฏานจากไต้หวันเกาหลี จากทุกประเทศทั่วโลกเขาไปแสดงวิสัยทัศน์เขาจะมีจอ โปรเจคเตอร์วิดีโอโปรเจคเตอร์อะไรต่างๆพวกนี้มีวิดีโอมี วี ซี ดี อะไรดีๆมีการปาฐกถาสดอธิบดี มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ย ท่านเจ้าคุณพระธรรมปิฎกองค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านก็ไปแสดงสด เราคนเมืองไทยเองบางทียังไม่รู้ว่าวันสำคัญของชาตินี่ขึ้นเป็นวันสำคัญของโลกแล้วนะ เฮายังบ่หัวซาเลยบ่ฮู้ วันวิสาขะนี่แหละเป็นวันประกาศอิสรภาพทางภูมิปัญญาของมนุษย์ครั้งยิ่งใหญ่